สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำ Pick a Deck กันนะ ในหัวข้อที่ว่าคุณและเขาจะได้คบกันไหม เป็นหัวข้อเบาๆนะคะ เป็นเอ่อ general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ เล่นกันสนุกสนุกขำๆพอนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ มันอาจจะมีที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะ โอเค วันนี้เรามีให้เพื่อนๆเลือกหมดสามกองนะคะ กองแรกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไล่จากฝั่งเตยแล้วกันเนาะ โอเค อันแรกนะคะจะเป็นกองของ Clear Quartz นะคะ แล้วก็กองที่สองนะคะจะเป็น Black Tourmaline นะคะ แล้วก็กองที่สามจะเป็น Rose Quartz นะคะ เดี๋ยวจะเตยจะขึ้นรูปไว้ให้ในคลิปนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ แล้วก็รวบรวมสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าของคนที่เราหมายตาไว้นะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่กันได้เลยจ้าโอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกันที่กองแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกองที่สอง กองที่สามเอาไว้ก่อน โอเค อันนี้เป็นกองหนึ่งนะจ๊ะ Clear Quartz เนาะ พร้อมยัง สถานการณ์นะคะ ทั่วไปที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะ คุณและเขา สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ Knight of Swords ค่ะ ใบที่สองเป็น Queen of Pentacles นะคะ ใบที่สามเป็น Seven of Pentacles ค่ะ ใบที่สี่ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบที่ห้าเป็น Page of Pentacles ค่ะสถานะความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ดูแล้วน่าจะมีอุปสรรคปัญหาเนาะ เอ่อ ดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ คือตัวคุณน่ะนะคะ ดูน่าจะชอบเขา แล้วก็มีความแบบหนักแน่นมั่นคงให้กับเขาพอสมควรเลยนะคะ อ่า อีกฝ่ายนึงเนี่ยก็เหมือนว่ากำลังแบบดูๆกันอยู่ เอ่อ ดู ดูความแนวโน้ม อ่า ดูแนวโน้มว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้ไหมนะคะ จะพัฒนาไปได้มากกว่าเพื่อนไหม อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามันควรจะพัฒนาไปเป็นแบบไหน อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นช่วงที่แบบดูๆกันนะเนาะ อื ม แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ส่วนมากเลยนะ จากของสถานการณ์เนี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่า สี่ใบเนี่ยที่ออกมาก็เป็นแบบ Pentacles หมดเลย เป็นไพ่เหรียญหมดเลยนะคะ มีความธาตุดินเนาะ คือใจของคุณกับเขาอะมันมีความรู้สึกที่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีอารมณ์ร่วมกันนะคะ เป็นอะไรที่แนวโน้มอะเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีความที่แบบเออแฮปปี้อะไรแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนเราอะยังไม่ได้พูดคุยกันโดยตรงว่าแบบเออเราจะไปถึงขั้นไหนกันได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะ เออนะ เราก็อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ พูดคุยกันแล้วมัน ไม่เข้าหูกันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรือว่าในใจของลึกๆของทั้งคู่เนี่ยมันยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะได้ไหมนะอะไรแบบนี้เนาะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ ที่ยังลังเล อะไรแบบนี้อยู่นะ อืม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วเขาอะคิดกับคุณอย่างไรเนาะ สามใบนะคะ โอเค ใบแรกนะคะ Eight of Pentacles อ๋อ Eight of Cups Page of Wands ค่ะ แล้วก็ โอ้ Three of Swords เลยนะคะ โอ้ยดูแล้วเหมือนจะมีการ พอได้พูดคุยถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์ หรือว่าลงมือทำอะไรไปบางอย่างที่มันมีความชัดเจนมากขึ้น คุณอาจจะ take action อะไรมากขึ้น หรือว่าเขา take action อะไรกลับมา แล้วมันทำให้มันเหมือนรู้สึกแย่ต่อกัน หรือว่าความ ความ น้ำหนักของความรู้สึกมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ มันก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เลือกที่จะแบบว่า โอ้ งั้นไม่เอาดีกว่า เดินไป เดินหนีไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ อืม ดูแล้วมันจะ ปัญหาเนี่ยมันน่าจะเป็นที่คำพูดอะไรแบบนี้นะคะ หรือนะใน worst case จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเขายังมีตัวเลือกอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่างั้นไม่เอาดีกว่า ถ้าไม่ชัดเจนก็ไม่เอาอะไรแบบนี้เนาะ เออ นะคะ ประมาณนั้น งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หลังจากวันที่คุณเข้ามาดูมันจะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งใบนะคะ โอ้ Judgment ค่ะ แนวโน้มค่อนข้างดีนะคะ ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะส่งข่าวคราวกลับมา กลับมาพูดคุย น่าจะมีการวนมานะคะ วนกลับมาของความสัมพันธ์ ได้เรียนรู้ ได้แบบว่าใช้เวลาร่วมกัน ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันอย่างเงี้ย ดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนส่งข่าวมาเนาะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ อืม โอเคอยู่นะ Romance Angel บอกว่า New Love A new person has stirred your romantic feelings คนคนนี้นะ อืม อาจจะเป็น new love ของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า กับคำถามที่ว่าคุณและเขาจะได้คบกันไหม Angel Answer จะให้คำตอบว่าอะไร In the near future ค่ะ เลิศมากนะคะ In the near future เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะคะ ว่าในตำราของ Angel Answer เขาว่ายังไงบ้างนะคะ In the near future เอาแบบว่า exactly เลยนะว่าเขาแบบพูดว่าอะไรเนาะ In the near future นะคะ What you are asking about will occur very soon so you won't have to wait much longer ค่ะ Stay optimistic and continue up on your current path. Be open to receiving นะคะ เลิศมากเลยอ่ะ เออ เขาบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณถามถึงสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมา เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นแล้ว ในอีกไม่ช้านะคะ เขาใช้คำว่า very soon นะจ๊ะ เออ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ เออ เพราะว่า เอิ่ม ให้คุณน่ะมองในแง่บวกเข้าไว้นะคะ มองมันในแง่ดีเข้าไว้ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี้ยให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็รอรับผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมานะคะ อืม be open to receiving เลยนะจ๊ะ แบบเปิด เปิดประตูเปิดหน้าต่างรอเลยนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้เนาะ เลิศมากเลยนะเนี่ย กองแรกเนี่ย เออ ดีอะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับกองแรกนะ ในช่วงแรกมันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่อะเนาะ แต่ก็ลองใช้เวลากันดูนะคะ ในการที่จะเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกองที่สองนะคะ กองที่สองเป็น Black Tourmaline นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น Page of Cups ค่ะ The Hierophant นะคะ Nine of Cups ค่ะ Six of Cups Ace of Wands โอเค สถานการณ์ทั่วไปของคุณในช่วงนี้นะคะ เอ่อ ดูแล้วนะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนว่ายังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักความใคร่สักเท่าไหร่ ดูแล้วเหมือนว่าคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่ะ คนคนนั้นน่ะ เขายังคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่ประมาณนั้นนะคะ เอ่ อถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีค่ะ รู้สึกมี passion พอสมควร แต่ว่ามันเหมือนว่าเขาอะยังห่วง space ของเขาอยู่นะคะ การพูดคุยกับคุณน่ะ มันก็ทำให้เขามีความสุขในระดับหนึ่งแหละนะคะ ถามว่าเขารู้สึกไหม เขารู้สึกนะ แต่มันยังไม่ได้ถึงขนาดที่เขาจะต้อง action อะไร หรือว่า ลุกขึ้นมาทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ มีโอกาสที่เขาจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ เหมือนช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่เขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่สามใบนะจ๊ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Six of Pentacles ค่ะ Seven of Wands The Tower อุ้ย อย่างที่บอกอ่ะ เขาดูไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานจริงๆนะคะ แล้วดูแล้วเหมือนมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับเขานะ กับ กับการที่ได้พบเจอคุณ หรือการที่คุณรู้สึกดีๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น หรือว่าแม้แต่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรกับเขา หรือว่าเราจะได้มาเรียนรู้กันแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ เออ เขาดูเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ ความรู้สึกที่มีกับคุณเนี่ย เหมือนว่า เขา เขาแค่ตอนนี้นะ เขาคิดกับคุณเหมือนแบบว่าเป็น เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่ง เป็นคนที่แบบ เขาพูดคุยแล้วอ่ะ เขารู้สึกดีแล้วเขาก็อยากให้คุณน่ะแฮปปี้มีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดเลยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นประมาณนั้น แล้วตัวเขาเองอ่ะ มันอยู่ เขาอยู่ในช่วงที่เขาแบบ อยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานจริงๆดูแล้วเขาจะเหนื่อยกับการงานด้วยซ้ำนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากวันที่คุณเข้ามาดูนะ จะเป็นยังไง Eight of Swords โอ้ มันก็คงยังจะต้องแบบเป็นอะไรที่ถ้าคุณหาหาความชัดเจนหรือการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เตยว่า หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะไปเร่งรัดเร่งรีบอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ เป็นไปได้ก็อยากให้ keep relationship กันไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะ เขาก็เป็นคนดีนะจ๊ะ ตัวตนของเขาเป็นไพ่พระ เนาะ เขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เก็บเขาไว้ในฐานะเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ รักษาความสัมพันธ์กันไปนะคะ กันไปก่อนอะไรแบบนี้เนาะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนะจ๊ะ อืม โอเค Romance Angel จะว่าอย่างไรบ้าง Romance Angel บอกว่า Deception ค่ะ Someone is wearing a false self mask in this relationship เอ่อ แต่มีความรู้สึกว่า ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เนี่ยพยายามที่จะเป็น เป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น หรือว่าพยายามจะเป็นในสิ่งที่ มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ position ของคุณ อ่า มันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณควรจะต้อง เอ่อ คุณจะต้องทำ คุณจะต้องเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ลอง ลองทบทวนดูหน่อยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพยายามอยู่อะ มันเป็นตัวของคุณจริงๆหรือเปล่า อะไรแบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ ที่ไพ่เตือนมาเนาะ โอเค กับคำถามที่ว่าคุณและเขาจะได้คบกันไหมเนาะ Angel Answer บอกว่า unlikely ก็ขอแสดงความ ไม่เอาไม่แสดงความเสียใจ ขอเป็นกำลังใจให้ดีกว่าสำหรับคนที่เลือก Black Tourmaline กองที่สองเนาะ unlikely นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตำราของ Angel Answer เขาว่าอย่างไรบ้างกับคำว่า unlikely นะคะ unlikely โอ้ ยาว This situation you have asked about is unlikely to occur as you are imagining it. There may be a different version of events that will take place, or it may or it may be that what you have asked about is simply not in your highest greatest good. Place your focus on an alternative possibility. Open your eyes to different opportunities. Be willing to experience a unique and more uplifting outcome than what you had planned to yourself. อืม เขาบอกว่าสถานการณ์นะคะ สิ่งที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย อืม สิ่งที่คุณคิดอะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น สิ่งที่ก็จะเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดอะอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่ อืม สิ่งที่คุณคิดมันอาจจะแตกต่างจาก สิ่งที่ ที่คุณมองเห็นอยู่ ที่คุณคิดอยู่นะคะ โอ้ <laughs> เขาบอกว่า เออ จริงๆแล้วอ่ะ เออ โอเค ให้คุณไปโฟกัสในสิ่งที่ความน่าจะเป็น ความเป็นไปได้ อะไรอย่างเงี้ย Open your eyes นะคะ Open your eyes เอ่อ ให้ลองมองนะคะ ในในสิ่งสิ่งอื่นที่มันมีความเป็นไปได้มากกว่านี้อะไรแบบนี้อะค่ะ อืมนะคะ แล้วเอ่อสถานการณ์เนี่ยเอ่อมันมันก็อาจจะดีขึ้นนะคะ มันอาจจะมี outcome outcome คือคือคือผลลัพธ์นะคะ มันก็อาจจะจะเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าอะไรแบบนี้เหมือนแบบว่า อ่า he's just not into you <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เออนะอืมบางทีอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ของเราอะเนาะมันก็ไม่ต้องพยายามก็ได้อะไรแบบนี้นะคะอืมบางทีเราก็ต้องแบบ ชั่งใจด้วยนะว่าไอ้สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราคาดหวังอะมันกับความเป็นจริงหน้างานอะมันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้อะเนาะโอ้ประมาณนี้นะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ คนที่เลือกกองที่สองแบบทัวมาลีนนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวมา ต่อกันที่กองสุดท้ายนะคะ Rose Quartz นะคะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์นะคะของ คุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ The Empress Knight of Pentacles ค่ะ Four of Cups The High Priestess แล้วก็ Four of Wands อ๋อ ตัวคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะ นะคะ เป็นผู้หญิงที่ดีเลยนะคะ พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกเลยนะคะ เอ่อ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันยังมีความไม่ชัดเจน เหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะติดอะไรของเขาไม่รู้ล่ะนะคะ เขามีความที่รอจังหวะที่จะมายื่นโอกาส ยื่นความมั่นคงให้กับคุณอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้คุณเบื่อนะคะ เอ่อ คุณน่ะ คุณเป็นคนที่มองหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้มันทำให้คุณเซ็งไปเลยกับความที่เขายังมีความไม่ชัดเจน ยังมีความคลุมเครืออะไรแบบนี้อยู่กับคุณน่ะเนาะ เออ มันทำให้คุณแบบว่าเหมือน energy คุณน่ะ มันลบไปเลยประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วเขาจริงๆอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ The Fool Three of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords นะคะ แน่นอนล่ะ อย่างที่เตยพูดมานะคะ เขายังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณเลยนะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหมเนี่ย เขาก็ชอบนะ แต่ว่าเขายังมีความที่ เขายังติดรักอิสระอยู่อะค่ะ อืม เขายังอยากจะเป็น เพลย์บอย เป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะเนาะ เขายังอยากที่จะรักอิสระอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูแล้วเขาน่าจะไปมุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การงานของเขานะคะ อืม จริงๆอะ มันน่าจะมีการได้เข้ามาพูดคุยกันแล้วล่ะนะ ระหว่างคุณกับเขาว่าจะเอายังไงต่ออะไรแบบนี้ แต่เหมือนว่าเขาอะเลือกเลือกแนวนี้ประมาณนี้เหมือนเขาให้คำตอบความชัดเจนอะไรจากคุณไม่ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบว่าคุณก็ เอ่อ เหมือนคุณเองคุณก็ตัดสินใจแล้วว่าโอเค งั้นถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ไม่ถามแล้ว งั้นฉันไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวคุณเองเป็น The Empress ไงนะ คุณเองคุณก็รักตัวคุณเองมากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จะไม่รอ ที่จะแบบโอเคงั้นบายอะไรแบบนี้เนาะ เออ งั้นเดี๋ยวมาดูแนวแนวโน้มกันนะจ๊ะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หลังจากวันที่คุณเข้ามาดูกันนะ The Star ก็คือดูแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังพอที่จะ keep relationship กันได้อยู่นะคะ มันก็ยังพอที่จะเอ่อพอที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่บนพื้นฐานของเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ คือ คือดูแล้วก็ไม่อยากจะให้หักหานน้ำใจกันแบบว่าตัดชื่อแบบเกลียดกันหรืออะไรแบบนี้อะค่ะ เออ ถ้าในเมื่อความต้องการตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่ตรงกันนะ งั้นเราก็คบหากันไปเป็นแบบลักษณะอื่นก็ได้นะคะ โอ้ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Romance Angel จะว่าอย่างไร Romance Angel บอกว่า worth waiting for อะ Divine timing is at work in your love life คือสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะ อืม เดี๋ยวมันก็จะมา อะไรแบบนี้นะคะ คือมันเป็นช่วงเวลาเนี้ยแหละ ใกล้ๆเนี้ยแหละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาแหละ อะไรแบบนี้นะ เออ Angel Angel Answer นะคะ กับคำถามที่ว่าคุณและเขาจะได้คบกันไหม Within the next few months คุณ โอเคล่ะ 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 เออ ไพ่มันต่อเนื่องกันมากนะจ๊ะ Within the next few months มาดูกัน Within the next few months In the next few months what you are asking about will occur. Divine divine timing นี่ เขาพูดถึง divine timing เห็นไหม Means that other people's free will choice are also involved. Uh, so keep the faith while all of the pieces of the puzzle come together and the situation resolves itself beautifully. โอ้ยดีอ่ะ เขาบอกว่าอีก สองสาม เดือนนั่นแหละนะ ไอสิ่งที่คุณรอคอยนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมาเองนะคะ คือ divine timing เนี่ย ในความหมายของตำราเนี้ย เขาหมายถึงว่าจริงๆอ่ะ คือนอกจาก นอกจากคุณน่ะจะมี choice มีช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือกต้องใช้เวลา take time กับชีวิตเนี่ย คนอื่นอ่ะก็มีเหมือนกันนะคะ เออ อย่าว่าแต่ตัวเขาเลย ตัวคุณเองก็มี อย่าว่าแต่ตัวคุณเลย ตัวเขาเองเขาเองก็มี เพราะฉะนั้นน่ะใช้เวลาตรงนี้นะคะ ที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรมากนะคะ เขาบอกว่า เออก็ ก็เนี่ย ให้ ให้รักษาความสัมพันธ์ ให้รักษาสิ่งที่เรามีต่อกันอยู่อะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ตัว puzzle ตัวจิ๊กซอว์ค่ะ มันจะค่อยๆต่อ ค่อยๆประติดประต่อกันเองนะคะ แล้วสถานการณ์เนี้ยยังไงมันจะนำพาไปสู่ จุดจบที่มันแบบสวยงาม อืม เลิศมากนะคะ กองนี้ไม่แพ้ ไม่แพ้กองแรกเลยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทั้งสามกองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เลือก Clear Quartz Black Tourmaline หรือว่า Rose Quartz นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ เพื่อที่ที่จะได้มีพลังงานดีๆ ไปรักคนอื่นต่อเนอะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ